คุณแม่ทุกท่านนะคะ ทั้งทางเพจพี่กัลนมแม่นะคะ และก็ทางช่อง YouTube นะคะพี่กัลนมแม่ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ประจำวันพุธค่ะ โดยประมาณก็คือเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ ที่เราจะเจอกันค่ะ กับการให้คำปรึกษาทางออนไลน์ค่ะ จากพี่กัลคลินิกนมแม่โรงพยาบาลระยองค่ะ มีคำถามนะคะ คุณแม่ชรดานะคะ ลูกอายุ สิบสอง วัน ตอนนี้หนูยังไม่ค่อยมีน้ำนมให้ลูกกิน เลยชงนมใส่ขวดให้กินค่ะ เวลาเขาดูดกลัวน้ำนมไหลเร็วเกินไป เลยคอยดึงขวดนมออก อย่างนี้ถูกไหมคะ หรือว่าปล่อยให้เขาดูดจนกว่าเขาจะปล่อยเอง เออ จริงๆแล้วนะคะ เวลาที่ลูกดูดนมแม่นะคะ จากขวดนะคะ กรณีที่แม่กลัวน้ำนมไหลเร็วเกินไป พี่กันแนะนำให้เอียงขวดนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ องศานะคะ เพื่อไม่ให้ถ้าเรายกขวดสูงเนี่ยนมจะไหลเร็วและแรงนะคะ สองคือดูจุกนมนะคะ ว่าไซส์เนี่ยเล็กที่สุดของยี่ห้อนั้นหรือเปล่านะคะ ถ้าจุกนมที่คว่ำขวดนมและนมไหลปัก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 อย่างนั้น ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะน้องจะติดเร็วค่ะ แล้วก็คุณแม่บอกว่าต้องดึงขวดนมออกหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ถึงขนาดใช้คำว่าดึงบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะให้ดูดเนี่ยประมาณครึ่งทางก่อนแล้วดึงออกทีนึงแล้วอุ้มเลยแล้วค่อยกินใหม่อย่างเงี้ยได้นะคะคำถามต่อไปนะคะ คุณแม่อูมิจันนะคะ ถามว่าอยากจะเลิกปั๊มนมแล้วมีสต็อกแล้ว แต่น้องเขายังเข้าเต้านอนตอนกลางคืนอยู่ ถ้าแม่เลิกปั๊มนมก็จะโหดทีนี้ถ้าลูกงอร้องจะเข้าเต้าจะทำยังไงดีคะ แนะนำหน่อยค่ะ เออคุณแม่อูมิจัง ลูกอายุเท่าไหร่เอ่ยนะคะ ถ้าลูกอายุขวบหนึ่งไปแล้วนะคะ คุณแม่หยุดปั๊มนมและให้ลูกดูดเต้าตอนกลางคืนเนี่ย ปัญหาของปริมาณน้ำนมเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เพราะว่าลูกกินข้าวเป็นหลักแล้วนะคะ เราก็ให้ดูดเพื่อความสุข เพื่อความอุ่นใจในช่วงตอนกลางคืนนะคะ หรือตอนที่เขาอยากดูดเต้าเนี่ยได้ค่ะ น้ำนมยังคงมีนะคะ ถึงแม้ว่าลูกจะดูดอยู่วันละครั้งสองครั้งก็ตาม แต่มันจะต้องลดลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ร่างกายเราเริ่มปรับสภาพนะคะ ปรับปริมาณน้ำนมตามครั้งของการดูด แต่ยังมีแน่นอนนะคะ ถ้าเข้าเต้านะคะ มันเขาไม่ได้ ถ้าลูกโตแล้วบางทีเขาไม่ได้อยากได้นมนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้อยากได้น้ำนม เขาอยากอบอุ่นทางใจค่ะ คุณแม่นะคะ เลิก เลิกหยุดปั๊มได้นะคะ ถ้าแม่จะหยุดปั๊มนม แต่แนะนำว่าค่อยๆลดรอบลงนะคะ จากบ้านเพระยองนะคะ ขอบคุณค่ะ ฟังจากจังหวัดไหนกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สันสนีนะคะ คำถามต่อไปค่ะ คุณแม่คุณนกนะคะ ถามว่าน้องสามเดือนอยู่ดีๆก็ไม่ดูดเต้าเครียดมากเลยค่ะ ถ้าคุณแม่อยู่บ้านเป็นแม่ full time นะคะ ก็ หักดิบได้เลยค่ะนะคะ หักดิบคือให้เต้าอย่างเดียวงดขวดนมค่ะ ห้าม ถ้าช่วงนี้น้ำหนักน้องอาจจะซิลงบ้างไม่เป็นไร สามวันแรกนะคะ เพราะว่าบางทีเราให้ขวดแล้วให้ขวดบ่อยมากกว่าเต้าเนี่ย โอกาสที่ลูกจะติดขวดมีสูง กรณีที่แม่กลับไปทำงานนะคะ และบางครั้งให้ขวดแล้วแบบให้ขวดน้ำนมไหลเร็วไหลแรงนะคะ เด็กก็จะไปติดขวดได้ง่ายเลยค่ะ ดูจุกนมด้วยนะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่คุณนกนะคะว่า จุกนมที่ใช้อยู่ใหญ่เกินไปไหม กรณีที่แม่อยากให้ลูกดูดเต้า แล้วไปทำงานให้ลูกดูดขวดจุกนมนะคะ จริงๆแนะนำให้ใช้เล็กที่สุดก่อน เอส เอส เนี่ยหกเดือนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ที่ส่งไลค์ส่งแชร์ส่งหัวใจส่งดาวให้กับพี่กันนะคะ ยังไงนะคะ ฝากติดตามเพจนะคะ พี่กันนมแม่แล้วก็ YouTube พี่กันนมแม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ